สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนิดจะพาทำขนมเออเป็นพวกพายสับปะรดนะคะแต่ว่าเออนิดจะใส่ไส้เป็นสามชนิดนะคะก็จะมีนูเทลล่าช็อกโกแลตนะคะเออไส้สับปะรดนะคะเป็นแบบเหมือนพายนะแล้วก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะเออแล้วนิดก็มีสตรอเบอรี่สดนะคะที่เด็กกินเหลือนะนิดซื้อมาตั้งหนึ่งกิโลนะคะแล้วมันแบบว่าเออเด็กๆเบื่อแล้วนะคะเพราะมันเยอะเกินไปนะคะนี่ก็เลยจะมาทำแยมสตรอเบอรี่นะคะอันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่สดที่เหลือนะคะอาจจะดูแบบไม่ค่อยน่ากินแล้วนะจะดูไม่ค่อยสดนะคะแต่ว่าเออไม่เสียนะคะเขาไม่ได้ขึ้นราหรืออะไรอย่างเงี้ยนิดก็จะเอามาแปลเป็นอาหารเป็นแยมอย่างอื่นได้นะคะคือเราไม่ต้องทิ้งนะเออหรือไม่ก็เอาแช่แข็งได้เลยนะคะแล้วก็เวลาอยากกินก็เอาออกมาทานนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยนิดจะทำเป็นแยมไปเลยนะคะนิดจะผสมกับแยมสตรอเบอรี่ตัวนี้สักประมาณหนึ่งช้อนนะคะเออเดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะนิดก็หั่นสตรอเบอรี่นะคะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเตรียมสำหรับจะเคี่ยวนะเออแล้วนิดก็จะใช้เอ่อ Geliertzucker นะคะก็จะเป็นน้ำตาลทรายแบบสำหรับทำแยมนะคะนี่จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เออแล้วก็จะเป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะที่นิดมีอยู่นะเออจริงๆแล้วนะคะทำแค่นี้ก็พอแล้วนะคะแต่บังเอิญว่าเออนิดอยากจะให้อร่อยเพิ่มมากขึ้นนะคะอีกอย่างแยมตัวนี้นะคะเราเปิดกินนานแล้วอยู่ในตู้เย็นนะคะเออก็เอามาทำได้นะคะนี่จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนถึงสองช้อนโต๊ะนะคะเดี๋ยวมาดูก่อนนะว่าจะประมาณไหนนะคะ ก็จะเป็นแยมสตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะ เปิดเตาเลยนะคะ ใส่สตรอเบอรี่ลงไปนะ ใส่แยมลงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะสำหรับทำแยมนะคะน้ำตาลทรายตัวนี้ แค่นี้ก็พอนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะ นิดเปิดไฟเบอร์เจ็ดนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำเปล่านะคะก็ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะค่อยๆคนไปนะอย่าให้ไหม้นะคะ ตัวแยมก็เดี๋ยวนะ อืม เดี๋ยวนี้เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เป็นสองช้อนนะนี่ก็เหลืออีกนิดนึงนะคะเอาไว้กินเป็นอาหารเช้านะสองวันก็หมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นิดเคี่ยวจนประมาณนี้นะคะ เหนียวๆแบบนี้นะคะ เอ่อทีนี้ก็ต้องรอให้เย็นแป๊บหนึ่งนะคะ เอ่อก่อนหน้านี้นะคะ นิดใส่น้ำมะนาวด้วยนะคะ นิดใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้เลยนะคะ เอ่อเพื่อตัดความหวานนะคะ ก็จะต้องใช้มะนาวหรือไม่ก็ใช้ไวน์แดงนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ รอให้เย็นนะคะ สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาทำตัวแป้งกันนะคะ หั่นเนาะ ตามที่เราชอบนะคะ นี้จะหั่นครึ่งนะคะ หั่นครึ่งแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำลายนะคะ นี่ก็จะใช้ตัวนี้นะคะทำลายนะ กดแน่นๆเลยนะคะ อีกฝั่งก็เหมือนกันนะคะ ทำลวดลายตามชอบนะคะ นี่จะทำไส้สับปะรดก่อนนะคะ อย่าลืมเปิดเตานะคะ ข้างล่างบนนะคะ เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะคะ หรือว่าสองร้อยก็ได้นะคะ ใส่แยมสับปะรดนะคะ หรือว่าพายนะคะ นิดไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเรียกง่ายๆก็จะเป็นขนมพายนะคะ เอ่อ แยมสับปะรดเนี่ย นิดน่าจะกินคนเดียวนะคะ สามีนิดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขากินหรือเปล่านะคะ นิดก็จะทำแค่ครึ่งเดียวนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็พับแผ่นแป้งนะคะ ข้างๆนะคะ นี่เตรียมถาดเอาไว้แล้วนะ เราก็มาหั่นนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ต้องอบสองถาดเลยนะคะ เพราะว่านี้จะทำแป้งสองอันนะคะ เก็บไว้กินได้หลายวันเลยนะคะ ขนมตัวนี้นะ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ กำลังโอเคนะคะ อันนี้นะคะนี่จะใส่เป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ นูเทลล่า เด็กๆชอบมากนะคะ ไส้นูเทลล่านะ เรียบร้อยนะคะ ก็พับแป้งนะคะ เหมือนเดิมนะ เข้าหากันนะคะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็เอามาเข้าเตาอบเลยนะคะ เอ่อ นิดเปิดนะคะ ล่างบนนะคะ สองร้อยองศานะคะ เอาเข้าเตาเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็ตั้งนาฬิกานะคะ สิบห้านาทีก่อนเนาะ นะคะ ก็มาทำอันที่สองกันนะ อันที่สองนะคะ นี่ก็จะทำเป็นไส้สตรอเบอรี่นะคะ ที่นิดทำเอาไว้นะ แล้วก็จะเปลี่ยนหัวนะคะ เป็นลายหัวใจนะคะ เป็นลายดอกอันนี้นะ ยังร้อนอยู่เลยนะ เหลือไม่เป็นไรนะคะ สามารถกินกับอาหารเช้าได้เลยนะคะ เอาใส่โหลไว้หรือว่าถ้วยก็ได้นะคะ ปิดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หั่นเหมือนเดิมนะคะ เอาใส่ถาดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะรอเป็นถาดที่สองนะคะ วางไว้ก่อนนะ ส่วนแยมที่เหลือนะคะ นี่ก็จะใส่กระปุกไว้นะคะ กินเป็นอาหารเช้าได้นะคะ หรือไม่ก็เอามาทำขนมแบบนี้นะคะ อีกก็ได้นะ เสร็จแล้วนะคะ เหลือนิดเดียวเองนะ เสร็จแล้วนะคะ ถาดแรกนะคะ ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นถาดที่สองนะคะ นี่ตั้งเวลาเหมือนเดิมนะคะ สิบห้านาทีก็พอแล้วนะคะ กิส้นทานน้องซาร่า น้องซาร่าจามนะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดเตาเลยนะ ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ร้อนๆเลยนะ เออนี้จะเขี่ยไว้ข้างๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะเอาพายสับปะรดแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ มาวางใกล้ๆนะคะ แล้วเราก็ต้องรอให้เย็นสนิทเลยนะคะ แล้วถึงเอาเข้ากระปุกนะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมที่นิดทำเองนะคะ บวกกับแป้งสำเร็จรูปนะคะ เอ่อ นิดรู้สึกว่ามันง่ายมากเลยนะคะ สำหรับ เอ่อ ถ้าเราจัดงานปาร์ตี้เล็กๆเนี่ย หรือว่าแขกมาบ้านนะคะ หรือว่า เอ่อ สำหรับเด็กๆนะคะ ขนมอันเนี้ยทำง่ายแล้วก็เร็วมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้นิดด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ